พี่ยิ้มกับพี่โบก็เลยจะพาทุกคนไปทำครกตัวเนี้ยให้มันแข็งแรงมากขึ้นรับประกันได้เย็นเนี้ยแม่ต้องว่าโอ้ยลูกยิ้มแม่ซื้อครกมาเจ็ดแปดใบแตกหมดเจออันนี้แหละ
ให้ ถูกใจ
ตายไปกับแม่เนี่ยลูกเอ้ย <laughs> เอามอบให้แม่แล้วกันเนาะ ได้ยัง
อะไร
ได้ยัง
ฮะ
ได้ยัง
มายืนแอบตรงนี้ทำไมเนี่ย
พร้อมยัง
แล้วมายืนทำไมตรงนี้ ทำไมต้องหลบหลบซ่อนๆ มีอะไรว่ามา
วันนี้ช่องโบโยชิอะ
อือหือ
เราทำแบบว่าทำความชิบหายกับแม่มาเยอะมากแล้วจำได้ไหมโค้งคกเคิกเค้กคุกคิกอะไร
หม้อ
เราไปทำแตกทำพังที่ไหนหมดวันนี้
หลายอย่างมาก
เรามีวิธีที่จะทำให้อุปกรณ์เหล่านี้มันแข็งแรงมากขึ้นอย่างเช่นครก
ยังไง
อ่าวันนี้เราจะทำเริ่มจากครกก่อนเลยเดี๋ยวเขามานะเขาหยิบครกก่อน
ไปไหน ทำไมต้องแอบเนี่ย
เอ้าเราจะทำดีเพื่อแม่
ทำดีไม่ต้องแอบดิ
เอ้าเซอร์ไพรส์ไงเราต้องเซอร์ไพรส์แม่เออ
เซอร์ไพรส์ แล้วเอาครกมาเซอร์ไพรส์ไงไม่เข้าใจงง
เออครกรุ่นเนี้ยเนี่ยที่เป็นครกปุ๊เนี่ยครกเนี้ย
อืม
เวลาทำแรงๆอ่ะตูดจะทะลุใช่ป่ะ
ใช่ แตกไปใบหนึ่งแล้ว
เออ ถูกต้องเราก็ทำพังมาหลายครกแล้ว
อืม
ดังนั้นวันนี้พี่ยิ้มกับพี่โบก็เลยจะพาทุกคนไปทำครกตัวเนี้ยให้มันแข็งแรงมากขึ้นโดยที่ใช้ประมาณทั้งสามสิบปีก็ยังไม่แตกไม่พังไม่ผุ
ให้ เขาว่าน้อยไปอ่ะ เขาว่าได้เป็นร้อยปี
ร้อยปีอะ
ถ้าเราทำครกใบนี้ให้แม่เขาว่าร้อยปีว่ะ
เอ อ เอาง่ายๆคือตกพื้นนี่พื้นแตกโดนตีนี่ตีนขาดเลยแม่จะต้องภูมิใจแน่นอนเออแต่ว่าอะไรรู้ป่ะ
จ้ะ อะไรอ่ะ
เราจะต้องไปขอความร่วมมือจากผู้รับเหมา
ทำไมต้องพูด
ก่อสร้างบ้านเรา
ต้องไปช่วยด้วยให้เขาช่วยเราด้วยเหรอ
ช่วยทำ อ่า คือต้องบอกเลยว่าเราไม่มีความรู้ด้านปูน
เอาเราใช้ปูนด้วยเหรอ
เราใช้ปูนหล่อทั้งตัว <laughs>
ตามแค่ไหนมันก็มีปูนก่ออยู่
มันก็ไม่แตกเออ
แล้วรอครกเนี่ย ติดเคาน์เตอร์ไปเลย
บ้า เอาออกไว้ได้
<laughs> จัดไป
จัดไปเลยดีกว่า
ลุย
แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเย็นนี้แม่จะภูมิใจกับสิ่งที่พี่ยิ้มทำให้หรือเปล่า เออ
อ่ะเดี๋ยวตัวไปหาช่างน้อยก่อนเดี๋ยวเขาพาทุกคนไปที่ห้องแป๊บนึง
ไป ไป
นี่ค่ะทุกคนแม่โบนะคะ มีชุดนะคะ เด็กๆ นี่สต็อกแน่นมากมาให้ทุกคนดูเลย นี่นะคะ แม่โบนะคะนำเข้าเสื้อผ้าเด็กนะคะ แบบน่ารักน่ารักแบบนี้เลยสไตล์เกาหลีนะคะ เดี๋ยวแม่โบจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ นี่ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ชุดก้นป่องนะคะ ผิดปิดพุงก้นป่องมีทั้งหมด สิบหก สีนะคะ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท อีกแบบหนึ่งเป็นชุดนอนนะคะ ชุดนอนนี่ก็มีทั้งหมด แปด สีเลยแม่โบขึ้นรูปไปดูตรงนี้ ก็เข้าไปซื้อได้นะคะ ที่เพจ Baby Bo Yoshi Shop นะคะ เสื้อผ้าเด็กนะคะของใช้แม่นะคะ เข้าไปเลยนะคะ ทักแชทได้เลย ไป ตอนนี้พี่ยิ้มไปหาผู้รับเหมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูพี่ยิ้มก่อนดีกว่าว่าผสมปูนถึงไหนแล้ว ไป พี่เขากินข้าวอยู่หรือเปล่า
ใครมีความรู้ด้านปูนบ้างครับ
เดี๋ยวผสมให้ สวยคนสวยคนสวยผสม
พี่หวาน
เดี๋ยวผสมให้
ได้ข่าวว่าพี่หวานนี่มือหนึ่งด้านฉาบก่อเลยเนี่ย
独自在山坡，高处未算高。
จริงเหรอ
นี่ผสมให้ผมหน่อยผมจะทำครกนี้ให้มันอยู่เท่าชั่วลูกชั่วหลานตำยังไงตูดก็ไม่ทะลุมันก็เลยต้องใช้ปูนในการหล่อตูดออกมา
หล่อเข้าไป จะหมดปัญหาเรื่องครกแตกใช่ไหม
ต้องขอใช่ต้องขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญช่วยน้องหน่อยช่วยน้องหน่อย
จัดไป
นี่ขอความช่วยเหลือ
ถ้าใช้ดีอ่ะ
เดี๋ยวเอาไปให้พี่หวานใช้ด้วยเหรอ
พี่ ใช่พี่หวานกับพี่น้อยเอาไปทำตามได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเย็นนี้ตำส้มตำให้กิน
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ยืมมือพี่หวานนะคะผสมปูนให้เราในวันนี้นะคะเพราะว่าค่าความแข็งค่าอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องได้
ใช่
ตามที่เราต้องการมันต้องแบบว่าแข็งแรงทนทานเป็นร้อยร้อยปีอะแล้ววันนี้เราจะตำแบบสุดแรงเกิดเลยมาดูกันว่าครกอะมันจะรอดไหม
ใช่ เข้ามานี่ใกล้ๆดิเขาไม่กัด
อันนี้อันนี้ทาอย่างเหล็กอะเต็มกระมังพอดีอะพี่หวานถ้าผสมออกมาแล้วอะ
นี่ ผสมแล้วมันจะแบบว่าอย่างเงี้ยพี่หวาน
อ่าให้มันอยู่ขอบขอบรอบๆอะพี่
อืม โอ้สุดยอดบอกเลย
ส่วนผสมต้องมีอะไรบ้างคะ
ปูนทรายน้ำ
ปูนทรายน้ำโอเค
โอ
ปูนใส่น้ำโอเค
้ รู้แต่มันกูทำไม่เป็นวะ
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวไปตักทราย
กูรู้แต่กูทำไม่เป็นว่ะกลัวปูนกัดมือ
ตัวว่าแม่เขาจะดีใจไหม
อ่า รับประกันได้เย็นเนี้ยแม่ต้องว่าโอ้ยลูกยิ้มแม่ซื้อครกมาเจ็ดแปดใบแตกหมดเจออันนี้แหละ
ถูกใจ
ตายไปกับแม่เนี่ยลูกเอ้ย
แม่ต้องน้ำตาไหลแน่นอน
น้ำตาไหลแน่นอน
เดี๋ยววันนี้เราไล่แม่ไปตำน้ำพริกเลย
เออให้ลากครกสิบแปดล้อลากไปเลย
นี่คือผู้เชี่ยวชาญจริงนะดูดิเนียนเลย
น่าจะได้
เนียนกริบเนียนกริบทุกคน
โอ้โหเห็นไหมถ้าเขาทำเองเขาไม่ได้เรื่องหรอก ดูดินี่ขุดให้ด้วยนะ
กดก่อน
โอ้สุดยอดอ่ะ
ให้ได้กลางก่อน
มาหน้าหน้านะ
นี่นะกดลงไป
แจ๋วเลยพี่หวาน
เฮ้ยแจ๋วเลยเอาให้ตรงเอาให้ตรงเอาให้ตรงกลางเออ
กลางว่าตัวโอ้โห
พอเหมาะเลย
สวยว่ะพี่หวาน
กลางแล้วให้กลางนะ
กลาง
เดี๋ยวสลักชื่อแม่ไว้ข้างๆด้วยดีกว่า
เออเออเออ
อาลีโอ้โห
อาลีเขาจะได้รู้ได้ภูมิใจ
คกแม่ รักแม่นะครับ
นี่จากยิ้ม เอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วนี่ทุกคนให้ทุกคนดูเห็นไหม
เดี๋ยวผ้าเช็ดตรงขอบนิดหนึ่ง
เดี๋ยวเรามาดูกันอีกห้าชั่วโมง
อ่ะ โอเค
ว่าครกนี้จะแห้งแล้วสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวแกะแบบออกด้วย
ได้ โอเค
เออเจอกัน
Five hours later.
โอ้โหทำไมมันอยู่บนนะ
ห้าโมงเย็นแล้วครับทุกคนแต่ยังไม่แห้งดีว่ะตัว
จริงเหรอ
เออ
ไหนอะ
อ่ะดูไหมนี่เขามาเขียนไว้แล้วนี่อาลีเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ไหนไหนไหน
อาล
อาลี
ี นี่ลูกยิ้มทำให้ แกไปออกดีกว่ามา
แกะได้วะมันแห้งแล้วนะ
แกะได้แล้วแกะได้แล้ว
เอาหนึ่ง
เอานะ
สองสามโอ้โห
เอ้ยไงแล้ว
โอ้ย
โอ้
นี่แหละ
ไอ้เหี้ย
คือใช้ได้อีกสิบอีกร้อยปี
หนักชิบหาย หนักชิบหาย
แล้วจะล้างที่ท่าไหนวะเนี่ย
เราไปมอบผลิตภัณฑ์นี้ให้แม่ดีกว่า
ไป
แล้วเดี๋ยวให้แม่ตำอะไรให้เรากิน
เออน้ำพริกน้ำพริกน้ำพริกเอ้ยเอ้ย
อ้าวอ้าว ไอ้เหี้ยปูนยังไม่แห้ง
เดี๋ยว
ปูนยังไม่แห้งสามสิบปีก็ยังไม่แตกเอ้ย
กันเลยอ่ะ
จบกัน จบกันเลยอ่ะ ไปไปมอบให้แม่กันไปมอบให้แม่กัน
เอาแบบนี้เลยเหรอ
เออ โธ่เราอุตส่าห์ตั้งใจทำให้แม่
เราทำดีไม่ขึ้นจริง
คนอย่างเราทำดีไม่ขึ้นจริง
ไอ้นั้นก็ไม่ติด
ไอ้สัสเอาไงกูวะ
เราทำดีไม่ขึ้นนี่ตัว เออได้ได้ได้โอเค
ออกไปวัดไปวาได้เว้ย มอบให้แม่ดีกว่า
น้ำแข็งมันมีอยู่แล้ว
แม่ ยิ้มทำครกใหม่มาให้แม่ แม่จะใช้อีกประมาณสี่สิบห้าสิบปีอ่ะเอามอบให้แม่แล้วกันเนาะ
ใครทำใครมาทำ
เอา เอาเนี่ยแม่ใช้แม่ไม่มีวันแตกอีกแน่นอนนี่
ไม่เมียกูไม่ทำอะ
นี่ดูนะดูนะ เป็นไงเป็นไง
โอ้
เดี๋ยวโต๊ะเดี๋ยวโต๊ะ
ไม่มี
เป็นไง
พัง
แม่ยังไงแม่ก็ไม่มีวันครกแตกอีกแน่นอน
ลูกยิ้มเป็นคนคิด
ดูดู
ตอนนี้ก็
ไง
ฮะ
มาดูนี่
โอ้ยเยี่ยม
เห็นไหม ปัญหาเลยไม่เชื่อดูเห็นไหมเนี่ย สามสิบปีก็ยังไม่แตก แม่จะหมดปัญหา เรื่องไม่มีครก
เฮ้ย
แม่จะหมดปัญหาเรื่องครกขอบแตก ขอบมันจะไม่แตกอีกต่อไป
ไหนบอกว่าไม่แตกไงไหนบอกว่าอยู่ได้อีกสามสิบสี่สิบปีอ่ะ
ขอบขอบไม่แตกขอบไม่แตก
อ๋อตูดแตก
ตูแตก แม่เดี๋ยวแม่ไปตำน้ำพริกให้กินหน่อยสิ
มันขยันซื้อใช่ไหมมัน
รับประกันรับประกันนี่ไม่แตกไม่แตก
มันมันไม่ใช่อย่างที่เราคิด
มันอาจจะมีการผิดพลาดทางเทคนิคเรื่องการผสมปูนอะไรเล็กน้อย
ช่างโชคร้ายลูกชายทำตัวแหลกเหล
มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดอ่ะ
ดูที่เนี่ย
ทำไงอ่ะแล้วไม่มีครกตำส้มตำแล้วอ่ะแม่ว่าไงดีกับไอเดียนี้
ไอเดียส้นตีนไอเดียส้นตีนมันนี้ มีความรู้มาได้ยังไงวะมึงไอ้ห่าปูนยังไม่ทันแห้งมึงก็เอามาตำแล้วเนี่ยตำมันก็แตกสิ
เอางี้
เนี่ยตอนตอนเปิดคลิปอะบอกว่าใบเนี้ยนะจะอยู่จนกระทั่งโยชิมีอยู่บวช ยังไม่ทันกินข้าวเองยังไม่ได้เลย
ข้าวเองไม่ได้เลย
ลูกยังป้อนข้าวอยู่เลยอะ
ผิดไปแล้ว ผิดไปแล้ว
ไป
ไปไหน
ไปซื้อครก ไปซื้อมาครกมาคืนก่อน
โอเคไปเดี๋ยวร้านโคกปิดเร็วๆสรุปแล้วไม่ได้เรื่องค่ะทุกคน
เออ เดี๋ยวไปซื้อครกมาคืนก่อนเดี๋ยวเราไม่ยอมหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวเราทำใหม่แล้วเดี๋ยวเราถ่ายดูใหม่
เออ
อี พี หน้า
จะทำอีกเหรอ
ทำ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 
พอเหอะ
ยังไงมันอยู่ได้แน่นอน
เอาอีกเลย
เออ
ที่ว่าไม่ได้เรื่อง
เออ ไป เว้ยจริงๆอี
โอเค
พี นี้เราอยากจะทำอาหารนะแต่ไม่คิดเลยว่ามัน
ดูดิมันพังหมดแล้วโยชิ
อ้าโยชิ
โอเคเดี๋ยวขอตัวไปซื้อครกก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ เอาใหญ่ๆ
ครกใหญ่ที่สุดในร้าน ได้มาแล้วครับทุกคน
เป็นยังไง
เหมือนเดิมเป๊ะ
ต้องไปซื้อใหม่เลยเป็นไง ยังไม่ทันสิบปีเลย
ไหนเอาเผาเอา
เอาอีกไหมเอาไปทำอีกไหม
ฮะ
เดี๋ยวเผลอก่อนเดี๋ยวเผลอก่อนวันนี้ขอมอบครกใหม่ให้กับแม่เล
ดูไหน แหมไอ้นรกจริง
ช่างโชคร้ายลูกชายทำตัวแหลกเหล
เฮ้ยเอาไปเลย
โอ้โหข้างใน
เอาไปล้าง
มึงต้องต้องตำต้องอะไรกว่ามันจะ
งั้นไปตำส้มไปตำ น้ำพริกปลาทูหนึ่งถ้วยไป
น้ำพริกปลาทูมา
รอกินพวกนี้เถอะ
อี พี นี้เราก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนถือว่าผิดพลาดทางเทคนิคอย่างแรงเลยอย่างแรงเลยกูจะเซ็งจริงเลยกูต้องเสียตังค์ให้แม่อีกเนี่ย
เสียครกใหม่
อุตส่าห์จะใช้ครกไปยาวนาน
คนเราอ่ะ
ใช่ไหม
คนนี้ทำดีไม่ขึ้นเนี่ยมาทำดีเป็นแบบนี้เห็นไหมปูนนี่ไม่เห็นใจกูเลยเดี๋ยวเจอกันใหม่
ใช่
อี พีหน้าครับ
โอเค
เราจะหาอะไรบ้าๆบอๆมาทำแบบนี้
ใช่แล้วรอติดตามนะคะ
ก็ รอติดตามแล้วกันกดแล้วก็แชร์กด subscribe ด้วยครับ
จะไปไม่ได้เพราะว่าช่วงนี้นะคะคือช่วงอ่าขายดิ
ขายของขายแม่งขายไปเรื่อยขายทุกอย่าง Cleo Fiber ครับสามกล่องเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจาก
ขายดิ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทตั้งแต่วันนี้จนถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้
ไปก่อน บ๊ายบาย